ละครสั้นเรื่องทำไงดีเมื่อกลับบ้านดึก ไปรับชมกันเลย โอ้ยพี่วันนี้เลิกเร็วมาก แค่บ่ายโมงเอง ไปไหนกันดีอะเราไม่ยอมกลับบ้านง่ายๆหรอก ใช่ ใครจะไปหลงกลับบ้านง่ายๆแล้ว <laughs> แล้วเราไปไหนกันดีอ่ะ อืม ไปสวนสนุกเปล่า เออไปดิปะ ก็อยากไปอยู่พอดีเลย อืม ก่อนจะไปสวนสนุกอะเราขับรถเล่นก่อนไหมเพราะว่าน้ำมันเหมือนจะหมดแต่คงไม่หมดง่ายๆหรอกมั้งเหลือตั้งสองขีด โอเคได้ ขับรถเล่นกัน แต่เธอระวังตำรวจนะ เออ ว้ายแก๊งยากุซ่า เฮ้ยเฮ้ยหนูขับตรงไหมล่ะเพ่โหตรงมากมั้ง <laughs> ระวังนะโมเดลโอ้หนูหักศอกได้ โอ้เธอเกือบไปแล้วเชียว ฉันนี่ใจคอไม่ดีเลยนะ แหมพี่ก็ว่าไป เอ้ยหักหักหักโอเค สนุกอ่ะไปพี่เราไปสวนสนุกกันเลย ได้ แต่ตอนนี้น้ำมันเหลือขีดนึง แต่ไม่ต้องเติมหรอกเดี๋ยวค่อยเติมตอนกลับบ้านก็ได้ ไป ไปสวนสนุกเลยดีกว่าอยากไปแล้ว หักหักเออ มันเสียวตอนที่หักศอกนี่แหละ โอ้ยากชะมัดเลย อืมขับใกล้ถึงแล้ว เอ้ย อีก อีกห้าสิบสองวิน้ำมันจะหมด แต่มันคงถึงพอดี อึบ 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 ค่อยๆ อึบ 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 โอ้ยดับแล้ว ดับแล้ว โอ้ ยังอีกนิดนึง น่าจะพอทันกลับบ้านอยู่ โอเค ไปพี่ เราไปกันเถอะยูฮู <laughs> ไปเล่นสวนสนุกกันดีกว่า ยูฮู ฮัลโหลค่ะคุณครู อ๋อวันนี้เลิกเร็วเหรอคะ อ๋อโอเคค่ะ โอเคค่ะ เอ๊ะ นี่ก็เกือบจะบ่ายสองแล้วนี่ คุณครูบอกว่าเลิกบ่ายโมงครึ่ง ตอนนี้บ่ายสองละ ตอนนี้เด็กๆอยู่ไหนเนี่ย ลองไปถามลุง ลุงออสดีกว่า ลุงออส เห็นเด็กสองคนนี้บ้างไหม ไม่อะ โมเดลกับแม็กไม่เห็นเลยนะ ไม่เห็นเลยด้วยซ้ำไป จริงเหรอ แล้วอยู่ไหนเนี่ย เปิด อยู่ไหนเนี่ย ต้องโทรตามซะละ โหล ไม่ติด แบตหมดอีกแล้วเนี่ย เฮ้ย อยู่ไหนกันเนี่ยโอ้ย ลองโทรหาแม็กเกอร์สิ อ๋อแม็กเกอร์ก็แบตหมดอีกแล้วเนี่ย โอ้โหจะแบตหมดอะไรเยอะขนาดนี้ ฉันต้องไป รู้แล้วแหละว่า แม็กเกอร์กับโมเดลอยู่ไหนนะ อ้ายพี่ ระวังนะ โมเดล วู้ เล่นสนุกจังโอ้ เราอยู่แถวหน้าเลยดิอ้ายไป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 เอ้ยหนูกลัว เฮ้ยฉันก็กลัวเหมือนกันขาฉันสั่นแล้วเนี่ย จะลงแล้ว มันน่ากลัวจัง เอ้ย เอ้ยหูยน่ากลัวชะมัด โอ้ ถึงสักทีเฮ้ย หนูใจหายใจคว่ำหมดแล้วเนี่ย ไปลงลงลง พี่ลง โอ้สนุกจังเลยอะ ไปเล่นอย่างอื่นต่อบ้างดีกว่า <laughs> สนุกอะแถมที่นี่ยังฟรีอีกนะเพราะอยู่ใกล้ใกล้โรงเรียนอะถ้าใครเป็นนักเรียนจะได้รับสิทธิฟรีหนูเนี่ยดีใจคิดไม่ผิด <laughs> มาเล่นถ้วยนี้กัน มีคนเล่นด้วย เรามาลองนั่ง โอ้ หมุนติ้วติ้วติ้วหมดเลยอะ มันเวียนหัวออกเหอะโมเดลเฮ้ยมันสนุกออก นั่นเนี่ยตัวเองยังชอบเลย ใครบอกว่าฉันชอบ พี่หนูเขาบอกว่าห้ามเดินตรงนั้น หนูจะไปรู้นะ เฮ้ย ไปเออ ไปเล่นอย่างอื่นกันต่อที่มันก็ใกล้มืดแล้วนี่ นั่นสิโมเดล เล่นอีกอย่างหนึ่งดีกว่าโอ้ เรามาสูงมาก เฮ้ยกลัว เฮ้ยโมเดล อ้า อืมดีนะเขาไม่ save ไปอ้า เฮ้ย อุ้ยเขาเริ่มจัดงานอันนี้แล้วว่าโมเดลแปลว่ามันดึกมากแล้วเฮ้ยเราต้องรีบกลับบ้านแล้วนะพี่ ใช่ใช่เราต้องรีบกลับบ้าน โอ้ยสวยแล้วเชียว โดนด่ายับแน่เลิกตั้งแต่บ่ายโมงแต่นี่มันหนึ่งทุ่มแล้วอ่ะ นั่นสิพี่ เฮ้ยหนูนี่ โอ้ย เดี๋ยวรีบสตาร์ทรถเลยแล้วก็รีบไปบ้านเลยเนี่ย ไปไป โอ๊ยสตาร์ทติดละไป เฮ้ยเฮ้ยไปเร็วไปเร็วไม่ช้าจังเร็วเร็วดิจะโดนแม่อย่าด่ายับเลย เฮ้ย ไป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 เร็วเร็วสิ มันช้าจริงๆเฮ้ย เอ้ยอะไรกันเนี่ยอุ้ย อุ้ย อะไรเนี่ยโมเดลเธอรีบไปสิไหนเธอบอกว่าอยากกลับบ้านน่ะหนูสตาร์ทไม่ติด ไปดัน ดันดันรถไปตรงฝั่งก่อน ดันดันดันอันนี้หนูใช้เท้าดันอยู่นะหนูไม่ได้ขับ เนี่ยพี่ลองสตาร์ทดิเออสตาร์ทไม่ติดจริงด้วย เฮ้ย น้ำมันเหลือศูนย์แล้วอะ ทำไงดีอะ แบตนาฬิกาก็หมดโทรหาแม่ก็ได้ไม่ได้ของพี่อะหมดเหมือนกันหมดเกลี้ยงเลยเพื่อนขอดูวันเนี้ย อืมทำไงดี พี่ลงมาก่อนไม่อะขี้เกียจเฮ้ยลงมา ค่อยๆเข็นแล้วกันหนูเหนื่อยพี่ช่วยด้วยนะเออ ไปพยายามอยู่เนี่ย พยายาม พยายามสิพยายามไป ตัวเครื่องมันหนักอะ แต่ไหนจะลุงออสอีกเฝ้าหน้าไปประตูอะเฮ้ย กว่าจะเข็นรถอุ้ยพี่ ลุงออส เออจริงด้วย ทำไงดีอะพี่ลุงออสอยู่หน้าบ้านเลยอะ ไม่น่ามียามเลย เอ้ยทำไงดี วิธีที่หนึ่งดราม่า เหมือนฉันจะคิดออกแล้วเราดราม่าไปเลย จะดีเหรอเออดีอะไปไป <laughs> ทำไมวันนี้มาช้า <laughs> พอดีผม สอนการบ้านเพื่อนครับ ใช่ค่ะพี่สอนการบ้านเพื่อนแล้วหนู <laughs> อ๋อเหรอ เดี๋ยวลุงเปิดให้ ขอบคุณค่ะ <laughs> yes ว้าย แม่แม่แม่ โอ้ยนี่มันก็สองทุ่มแล้วนะ ฉันบอกว่าห้ามกลับ ถ้าสมมติเลิกเร็วห้ามกลับเกินสี่โมง แต่นี่มันสองทุ่มนี้เลิกเร็วด้วย อืมอยู่ไหนกันเนี่ยฉันละโกรธจริงๆดราม่าต่อเลย หวังว่าแม่จะเชื่อแล้วนะ เฮ้ย เน่ทำไมกลับมาดึกฮะนี่มันกี่โมงกี่ยามแล้ว <laughs> พอดีผมสอนการบ้านเพื่อนครับถ้าถ้าเพื่อน ไม่เก่งกว่านี้ผมคงไม่ได้สอนหรอกครับใช่ค่ะหนูก็ช่วยสอนการบ้านเหมือนกันค่ะ <laughs> อ๋อโอเคโอเคไปอาบน้ำได้แล้วนะถ้าเตรียมตัวนอน ครับ <laughs> วิธีที่สองแกล้ง โอ้ยทำไงดีอะกลับบ้านดึกอะโมเดล นั่นสิพี่ทำไงดีอะ แกล้งใช่แกล้งแกล้งแม่ อืมทำไงดีแกล้งไงดี สวัสดีครับนี่ไม่กลับมาดึกฮะนี่มันกี่โมงกี่ยาม ไม่รู้ครับ น้อยแน่ แกล้งแม่เหรอ เหมือนวิธีนี้จะไม่ได้ผลนะ นั่นสิโมเดลทำไงดี ไม่รู้ สาม โกหกแม่ โอ้ยพี่ทำไงดีอะเรากลับมาดึกอะ ฉันรู้ละโกหกสิ อย่างแรกเราต้องขึ้นบันได ตรงนี้นี่เพราะข้อดีของมีบันไดนอกบ้านเนี่ยแหละ แล้วก็กระโดดข้ามรั้ว ต้องเบาๆนะ แล้วก็ เราก็ขึ้นไปข้างบนอีก <laughs> และก็ถึงห้องนอนแล้วใช่ไหม แล้วก็เหมือนแบบ ซ้อมดนตรีนู่นนี่นั่น ได้พี่ โอเค ตามนั้นนะ โอ๊ยหนู หนูจะเล่นอันนี้แต่หนูเล่นไม่ค่อยถึง ซ้อมดนตรีแต่หนูเล่นไม่เป็นถ้างั้นก็ทำเหมือนทำการบ้านอะ ได้ พี่ก็ทำเหมือนสอนการบ้านเธอ โอเค สร้างภาพสร้างภาพ โอ๊ยดึกขนาดนี้ต้องไปดูข้างบนละฉันหิวข้าว ไม่ทำข้าวเย็นรอแล้วนะถ้ากลับช้าขนาดนี้ อยู่ไหนเนี่ย สงสัยก็จะอยู่ที่โรงเรียนหรอ เอ จัดทำความสะอาดอ้าว กลับมาตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย โอ้หนูกลับมานานแล้วค่ะ หรอ ใช่ค่ะหนูกลับมานานมากตั้งแต่หกโมงแล้วแล้วหนูมานั่งทำการบ้านประมาณ สองชั่วโมงแล้วอะค่ะ อ๋อเก่งมากจ้ะลูกเด็กดีมากเลย อืม เดี๋ยวแม่ไปทำข้าวเย็นรอนะ ก็กลับมาตอนไหนเนี่ยแม่ไม่รู้แม่ไปนั่งรอตั้งแต่ตอนนั้นตั้งแต่ ตั้งแต่บ่ายโมง เอ๊ะกลับบ้านหกโมงเหรอ เธอกลับบ้านหกโมงถือว่าดึกนะแต่ไม่เป็นไรน่าจะทำงานเยอะใช่ไหมลูก ใช่ครับเนี่ยเหลืออีกประมาณนิดหน่อยเอง เหลือเยอะ อ๋อโอเค วิธีที่สี่บอกความจริง เฮ้ยโมเดลลูกกลับบ้านดึกอะทำยังไงดี เฮ้ยหนูก็ไม่รู้อะ อ๋อฉันรู้แล้ว บอกความจริงไปเลยง่ายๆ เออเออได้ เฮ้ย
จะโดนตีนะ
แต่เราจะโดนตีนะพี่ไม่โดนหรอกถ้าเราบอกความจริงอะแม่เราเคยบอกไม่ใช่เหรอ ไม่รู้อะ เฮ้ย เมื่อกี้เห็นมีใครเดินมาสองคนนั้นหรือเปล่านะ ต้องไปดูแล้ว ต้องรีบไปดูด่วน นั่นไง เฮ้ย ต้องรีบไปว่าแล้ว นี่ทำไมเพิ่งกลับมาฮะมันสองทุ่มแล้วนะมันนานมากเลิกเรียนกี่โมงบ่ายโมงผ่านมากี่ชั่วโมงแล้วบ่ายสองบ่ายสามบ่ายสี่ ห้าโมงหกโมงหนึ่งทุ่มสองทุ่มผ่านมาเจ็ดชั่วโมงแล้ว ทำไมเพิ่งกลับบ้านฮะ ผมกับหนูไป สวนสนุก อย่าบอกนะว่าเอารถน้ำมันเนี่ยไม่เห็นน้ำมันหมดอยู่ข้างนอกเนี่ยแล้วก็โกหกลุงออสใช่ไหม แล้วก็ อีกอย่างนะ ไม่ควรทำแบบนี้เลยถ้าอยากไปสวนสนุกแม่ให้ไปได้ แต่ แต่แม่คะหนูถ้าหนูใส่ชุดนักเรียนและวันจันทร์ถึงศุกร์อ่ะหนูจะได้คูปองส่วนลดฟรีเลยนะคะ ไม่แม่ไม่ให้พรุ่งนี้เป็นวันอังคารนะลูก เนี่ยสองทุ่ม เป็นเวลาที่หนูต้องนอนนะ วันนี้ไม่ต้องกินข้าวเย็น และไปนอนแม่จะทำลงโทษอยู่นี้เลย ทำแบบนี้ดีนักใช่ไหม ได้ แม่บอกกี่ครั้งแล้วใช่ไหม ว่าพอกลับบ้านก็รีบกลับบ้านเลย ไม่ใช่ไปนู่นไปนี่ มันอันตรายนะ หนึ่ง สอง สาม